เดี๋ยวตัวนี้เป็นกล่องของแถมรุ่นดีรถเกี่ยว DC 70นะครับอ่ะเดี๋ยวมันมีของแถมอย่างที่มากับตัวกล่องของแถมนะครับเดี๋ยวให้พี่ตรงแนะนำเนาะนะครับ
ครับอันดับแรกนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นกล่องชุดบล็อกนะครับ
ชุดบล็อกกล่องของแถมแบบดีเนาะนะครับ
ชุดบล็อก ครับ ชุดบล็อกของแถมตัวนี้
เดี๋ยวเปิดให้ลูกค้าดูนะครับสกรีนยี่ห้อ
SKC
SKC นะครับจากสยามคอมพิวเตอร์เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดหนึ่งครับ
SKC นะครับ เปิดดูข้างในนะ
ตัวนี้ก็เป็นชุดบล็อกนะครับเป็นเขาเรียกอะไรนะครับสายไฮดรอลิก
ต่อไปนะครับจะเป็น
ทีนี้
ตัวนี้เป็นกอง
กองมาให้ตัวหนึ่งนะครับ
ครับมีกองตัวกองไฮดรอลิก
ครับ ครับกองหนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัวนะครับ ครับกองน้ำมันเครื่อง
กองน้ำมันเครื่องให้อีกหนึ่งตัวนะครับ
ตัวนะครับ แล้วก็จะมีสายพานเคลื่อน
สายพานตัวนี้สายพานตรงไหนครับ
สายพานขับเคลื่อนนะครับ
พี่ตรง สายพานของขับเคลื่อนนะครับหนึ่ง
LB54
LB54 หนึ่งเส้นนะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นสมุด
ตัวนี้สมุด
บำรุงรักษาคู่มือการใช้งานนะครับ
คู่มือบำรุง คู่มือการใช้งานศึกษาก่อนใช้งานเนาะนะครับพร้อมแผ่นซีดีหนึ่งแผ่นเนาะนะครับ
ศึกษาการก่อน
โอเค
ครับตัวนี้จะเป็นสมุด part อะไรนะครับ
สมุดพันอะไรนี้มีประโยชน์มากอยากให้พี่ตรงเปิดให้ลูกค้าดูนิดหนึ่งครับเดี๋ยวมันจะเป็นเกี่ยวกับว่าถ้าเราใช้รถไปแล้วเราต้องการอะไรเนาะเราก็จะมีเป็น
เรา จะไปซื้ออะไรครับชิ้นไหนเราก็จดไป
ให้ถือตัวนี้ไปได้นะครับมันจะสื่อสารกับ พนักงานตำแหน่งอะไรได้ง่ายขึ้นเนาะนะครับแมนครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดหนึ่งนะครับมันจะบอกทุกส่วนเลยสมมติว่านี่ครับชิ้นนี้นะครับ
ก่อนอื่นนะครับก่อนเราจะซื้อนะครับเรามาดูอันนี้ก่อนนะครับว่าเรา ประสงค์จะซื้อที่ตรงเครื่องหรือตรงไหนนะครับ
ครับมันก็จะมีบอก
มันจะมีบอกนะครับ
นะครับ
อย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างชุดไฮดรอลิก
ไฮดรอลิกครับ
ไฮดรอลิกส่งนะครับหน้าอยู่ที่หน้า105นะครับลองเปิดไปหน้า
เดี๋ยวลองเปิดไปหน่อย105
105นะครับ นี่ครับมันจะเป็น
ครับ
นะครับ
นะครับมันก็จะเป็นชิ้นส่วนเนาะว่าเราต้องการตัวไหนนะครับอยู่หมายเลขอะไรเนาะนะครับ
เป็นชิ้นส่วนครับ นะครับมันจะบอกรหัสไว้ด้วยนะตัวนี้จะเป็นรหัสมันนะครับ
ชัดเจนนะ ครับ มันก็จะง่ายต่อการสั่งอะไรไปครับพี่โตง
ครับต่อไปจะเป็นนิโซ่ขันกล่องตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ไว้เป็นโซ่ไว้ถ้าขันกองเนาะนะ
เวลาเราเปลี่ยนกล่องนะครับ
ครับครับครับ
ตัวนี้จะเป็นกระบอกอาจารบี
กระบอกอาจารบีให้หนึ่งกระบอกนะครับ
กระบอกครับแล้วก็แจเบอร์ต่างๆพร้อมครีม
ประแจนะครับต่างๆนะครับพร้อมครีมโอเคครับ
ตัวนี้เป็นกล่องเครื่องมือเปล่า
กล่องเครื่องมือนะครับตัวนี้เป็นกล่องเครื่องมือมาให้หนึ่งกล่อง
ไม่มีเครื่องมือนะครับในนี้เป็นกล่องเปล่านะครับเป็นกล่องเปล่าครับกล่องเหล็ก
เป็นกล่องเครื่องมือโอเคครับ แล้วก็เป็น
ตัวนี้จะเป็นสเตอร์ขับเคลื่อน2คู่นะครับ
เดี๋ยวเปิดให้ลูกค้าดูหน่อยนิดหนึ่ง ได้ไหมมีที่เปิดไหมกุญแจก็ได้ครับ ตัวนี้เป็น
สเตอร์เฟืองขับเคลื่อน
หยิบให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับ
ที่มีอยู่2คู่
มีอยู่2คู่เนาะนะครับ
4ชิ้น
4ชิ้น2คู่นะครับ แต่อันสุดท้ายครับ
อันนี้เป็นตะแกรง
ตะแกรงตัวนี้ใช้ไว้ทำอะไร
เวลาเราเกี่ยวข้าวตัวที่มาตัวกับตัวรถนะครับจะเป็นตะแกรงห่างนะครับ
ครับ
ถ้าเกี่ยวแล้ว มีเศษพวกเศษหญ้าหรือเศษอะไรเยอะๆให้เรามาเปลี่ยนใช้กับตะแกรงตัวนี้
อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นป้ายไวนิลนะครับที่เราแถมมากับรถเกี่ยวนะครับตัวนี้ ก็ข้อดีของป้ายไวนิลนะครับขนาดประมาณสัก4 เมตรเนี่ยก็คือมันสามารถเอามาแขวนหน้าบ้านนะครับกันแดดของให้รถยนต์และก็ที่สำคัญนะครับสามารถแบบว่าเป็นไวนิลที่ไว้รับจ้างงานก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะลง ตรงนี้ไว้นะครับว่าติดต่อจ้างงานแล้วก็ ครับโอเคขอบคุณพี่โตมากครับโอเคครับ